ที่เธอคนที่เขาจริงใจ คอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไหร ใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันเหงาเกินไป อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร ใช่ไหม โอ้ ใครมาเป็นคู่กัน ที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง ใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันเหงา เกินไป อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร ใช่ไหม โอ้ ใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง กับเขาสักครั้ง ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง
เอาเสียงหายเสียงหายแล้ว
ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ แต่ให้เป็นใจจะดีกว่าไหมฉันรู้ก็ตั้งแต่เป็นจริงจังฉันก็ต้องไป อย่ามันจริงใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ แต่ให้เป็นใจจะดีกว่าไหมฉันก็เธอตั้งแต่เป็นจริงจังฉันก็ต้องไป ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ แต่ให้เป็นใจจะดีกว่าไหมฉันก็เธอตั้งแต่เป็นจริงจังฉันก็ต้องไป
ว่าน้อยเดียวดายแต่แบบ ไม่ค่อ พอใจ ฉันอาจจะเป็นอย่างนั้น ดังแข่งขัน แข่งแย่งชิงกันไป แต่เรื่องที่ฉันไม่เป็นอย่างไร บังเอิญว่าฉันมีเธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไรไม่คิดที่ทรมานหวั่นไหวก็หยุด ไม่มั่นคงกว่าเดิม ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอก็รู้ว่าความต้องการหมดแล้วไม่มีไม่ต้องทะเยอทะยานแค่นี้ก็สุข ทุกวันที่มีเธอฉันบังเอิญว่าฉันมีเธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไรไม่ได้ทรมานหวั่นไหวก็หยุด ไม่มั่นคงกว่าเดิมตั้งแต่ที่ฉันมีเธอก็รู้ว่าความต้องการหมดแล้วไม่มีไม่ต้องทะเยอทะยานแค่นี้ก็สุข ทุกวันที่มีเธอฉันยังไงก็เพียงพอ คือดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น คือดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลคือดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าคือดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันคือดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าคือดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้คือดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นคือดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลคือดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าคือดาวดวงนั้นและฉันต้องฝ่าฟันคือดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าคือดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว ให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ ครับผม อ้าวแฟนคลับส่งข้าวส่งน้ำได้เลยครับ
เป็นยังไงบ้างฮะโอ้ ส่งเลยค่ะส่งเลยค่ะโอ้โห
ทะเลทะเล
ขวัญใจเขาเลย
โอ้โห
จะบอกว่าพี่พันธุ์
ฮะ
เราหนาวใช่ไหมเราไม่ได้ทำอะไรน้องๆข้างบนนี่
เหงื่อแตกกันหมดเลยนะฮะ
ไม่รู้ย่องไม่อาบ
เต็มที่ครับเต็มที่อย่างนี้ อะไรจ๊ะ
อะไร แฟนคลับแฟนคลับโอ้ระวังลูกระวัง
ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร
ขอบคุณครับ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 
ระวัง ระวังระวัง
ขอบคุณครับ
รับด้วยค่ะรับด้วยค่ะอ้าว
แฟนคลับที่เอาทุเรียนมาปอกเปลือกก่อนนะครับ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ประมาณ
อ้าวสัมภาษณ์น้องๆกันหน่อยเดี๋ยวค่อย
พี่ครับพี่
เซ็นค่ะเซ็นเซ็นเซ็นอาเซ็นรับหน่อย
รับอะไรกันต่อ เป็นไงบ้างครับแต่ละท่านวันนี้มาอ้าวลิศเป็นไงครับวันนี้
อ้าว
ครับวันนี้
ถามตัวเล็กก่อนเลย
สิริเวชนะครั้งที่5แล้วมาร่วมงานวันนี้
ใช่ครับนะครับดีใจมากๆนะครับที่พวกเราทั้ง 7คนนะครับได้มาร่วมงานในวันนี้เนาะก็อยาก
ครับผม
ครับ
จะบอกว่าพี่ๆน้องๆที่นี่แบบว่าน่ารักมากๆเลยจริงๆนะครับแบบว่า
นานยอดอีกแล้ว
นิดนึงนิดนึง
จริงครับจริงครับอะไรจริงครับ
อันนี้จริงๆเพราะว่าหนึ่งคือแบบมากันมากมายเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ให้การตอบรับให้การร่วมด้วยสนับสนุนกับเราอย่างเป็นอย่างดีใช่
เรื่องจริง ครับผม ร่วมด้วย
ค่ะ
นะครับ
ช่วยกัน
ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับวันนี้นะคร
ครับผม
ค่ะ
ับ
น้องกันล่ะครับน้องกัน
น้องกันน้องกัน
น้องกัน
ดีใจมากครับเพราะว่าวันนี้พวกเรานะครับก็ตอนแรกไม่คิดว่าบรรยากาศจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับพอมาเห็นคนก็แบบว่าโอ้โหร่วมมือเลยทีเดียวก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้กำลังใจพวกเราเดอะสตาร์6มาโดยตลอดนะครับผมแล้วก็อย่าลืม
ครับ ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะ
ฮะ อะไรอ่ะ ไปทำอะไรน้องเขา
ปาดน้ำกันใส่กระเป๋ากลับบ้าน
โอ้โห
ครับก็
น้องเขาจะคันหน้าหรือเปล่าเนี่ย ถามสาวๆบ้างอ่ะถามสาวๆบ้างเป็นไงครับวันนี้
ดีใจมากค่ะแบบคือไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้แล้วก็เป็นเวทีที่พวกเราได้มารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งด้วยใช่ไหมคะพี่เก่ง
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็นาน
นี่
ครับ
นานนานมากแล้วนะครับที่เรา
ครับ
มารวมตัวกันเป็นก้อนนะฮะวันนี้
รวมตัวกันเป็นก้อนๆแบบนี้นะครับ
เป็นกลุ่มดีกว่าไหม
คนหรือวุ้นเนี่ย
กลุ่มก้อน
ดีกว่าเป็นก้อน
กลุ่มดีกว่าเป็นก้อนมันเหมือนก้อนอะไรสักอย่างหนึ่ง
เป็นกลุ่ม
และเขาบอกนะคะว่า
ฮะ
ปีหน้าเนี่ยเขาอยากจะเชิญอีกจะได้ไหมคะ
โอ้โห
ได้ยินดีครับ ยินดีมากๆเลยครับ
ปีหน้าเห็นบอกจะเชิญแต่รุ่นแรกเลยนะครับพี่วิทย์เลยนะฮะ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอคะ
เอาเดอะสตาร์หนึ่งมาด้วย
ก็ดีนะรวมเลยเดี๋ยวรวมถึงเดอะสตาร์ 7 ด้วยนะคะ
ดีครับ อ้าวพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้มีเดอะสตาร์7มาด้วยนะฮะ เห็นบอกมีเดอะสตาร์7มาด้วยอยาก
ฮะ
มีค่ะ
ห้า
รุ่นเป็นรุ่นน้องวันนี้มาเปิดตัวครั้งแรกที่เวทีแห่งนี้นะฮะ
จะบอกว่าเดอะสตาร์6ยังไม่รู้เลยแต่เราพิธีกรเรารู้แล้วค่ะ
ฮะใช่แล้วครับ เป็นเดอะสตาร์7นี่เพิ่งคลอด
จริงเหรอครับ
จริงๆไหมครับเนี่ย
มาเมื่อกี้จริงๆครับ
พูดเดี๋ยวนี้เองค่ะ
โอ้อยากเห็นจังเลยครับ
อยากเห็นรุ่นน้องไหมฮะ
อยากเห็นมากครับ
อ้าวปรบมือต้อนรับเดอะสตาร์7ครับ
ดังๆค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ๊ะ
เชิญครับเชิญครับรุ่นน้องครับเชิญ
ใช่หรือเปล่าเนี่ยใช่เดอะสตาร์7เดอะขอ
ขอไม่
ขอไมค์ให้เดอะสตาร์7นะฮะโอ้โห
โอ้ลุมเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องชื่ออะไรคะน้อง
ชื่ออะไรครับโอ้เป็นอย่างนี้เรียกน้องโอ้ย ชื่ออะไรครับเดอะสตาร์7
น้องชื่อโตโน่
โอ้
ชื่ออะไรนะคะ
โอ้
ไอ้วัยชรา
อ๋อ
โตโน่วัยชรานะครับ
โอ โตโตโน่
แต่จริงๆเนี่ยบอกคุณสมศักดิ์มีรูปหน้าละไม้คล้ายคุณโตโน่นะ
โตโน่ใช่ไหมฮะ
จมูกเหมือนกันเลยอีกหน่อยคุณโตโน่อายุมากขึ้นต้องเป็นแบบนี้นะ
<laughs> รอเหมือนอย่างนี้ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวจะให้คุณสมศักดิ์ได้ร้องเพลงด้วย
ค่ะเดอะสตาร์7ของเราได้ฉายแสงสักหน่อยนะคะ
นะฮะ งั้นเดี๋ยว
ใครรักคุณสมศักดิ์นะคะกด1 2 3นะคะแต่ถ้าใครเกลียดลุงพันธ์กดชักโครกเลยค่ะ
ตรงไปไหน ไว้ โอ้ยอ้าวเดี๋ยวให้น้องๆเดอะสตาร์ไปพักกันด้วยนะครับผมอ้าว
เชิญค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องๆหน่อยค่ะ
ขอบคุณมากมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับแหมน้องๆ
น้องๆยังอยู่หลังเวทีนะคะยังไม่กลับนะคะ
สวัสดีครับ อ้าว
เรายกเวทีนี้ให้กับเดอะสตาร์7 ของเรานะคะ
เดอะสตาร์7 ก่อนนะครับคุณสมศักดิ์